ราคาทองคำในช่วงเช้านี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราพานักลงทุนมาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You แนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญ ยิ่งแนะนำมากก็ยิ่งได้รับมากยิ่งขึ้นนะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน และในส่วนของห้องซิกของครูเปานะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นทดลองการเทรดแล้วนะครับ เพียงแค่ 790 บาทต่อ 10 วันเท่านั้น แอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามในส่วนของประวัติการเทรดได้เลยนะครับนักทุน ขอบคุณครับ เราพานักทุนนะครับมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street คือที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบไป 0.77% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 1.30% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบมากที่สุด 1.96% ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยตลาดได้ถูกกดดันจากแรงขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี และก็หุ้นบริษัทรายใหญ่ ขณะที่นักทุนจับตาการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ และก็รายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสัปดาห์นี้นะครับ นักทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางชั้นนำ3แห่งของโลกในสัปดาห์นี้ โดยเฟดจะแถลงการประชุมในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ตามเวลาสหรัฐ หรือว่าตรงกับช่วงเช้าตรู่วันพฤหัสบดีที่ 2 ก็ตามนะครับนักทุน ขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่ก็คาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมครั้งนี้ นอกจากนี้แล้วในวันพฤหัสที่ 2 กุมภาพันธ์จะเป็นการประชุมของธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษ โดยนักวิเคราะห์คาดว่า ทั้ง ECB แล้วก็ BOE เนี่ยนะครับจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% ในการประชุมครั้งที่จะถึงนี้ด้วยครับนักทุนนี่เป็นข่าวของดัชนีในตลาด Wall Street นะครับต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับ สัญญาน้ำมันดิบ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดร่วงลงกว่า 2% ในวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยปรับตัวลงต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วท่ามกลางความกังวลว่าธนาคารกลางชั้นนำของโลกซึ่งรวมไปถึงธนาคารกลางสหรัฐ จะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์นี้นะครับนอกจากนี้ตลาดก็ยังถูกกดดันจากรายงานที่ว่ารัสเซียนั้นยังสามารถส่งออกน้ำมันในปริมาณที่มากแม้ว่าจะถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกก็ตามครับทุกท่าน คุณเดนิส คิสเลอร์นะครับนักวิเคราะห์จากบริษัท BOK Financial กล่าวว่านักลงทุนยังคงหลีกเลี่ยงการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนื่องจากความกังวลว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นจะส่งผลให้ความต้องการการใช้น้ำมันชะลอตัวลงครับสัญญาน้ำมันดิบนั้นยังได้รับปัจจัยลบจากรายงานที่ว่ารัสเซียยังสามารถส่งออกน้ำมันดิบได้ในปริมาณมากแม้ว่าจะถูกสหภาพยุโรปแบนการนำเข้าน้ำมันและก็ถูกประเทศกลุ่ม G7 ใช้มาตรการกำหนดเพดานราคาน้ำมันนะครับนักทุน เพื่อเป็นการตอบโต้การที่รัสเซียรุกรานยูเครน รายงานระบุว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้สนทนาทางโทรศัพท์กับทางเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซามานมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบีย เพื่อหารือกันเกี่ยวกับความร่วมมือในการรักษาเสถียรภาพของตลาดน้ำมันโลก รวมทั้งหารือเกี่ยวกับความร่วมมือด้านการเมือง การค้า เศรษฐกิจพลังงานระหว่างรัสเซียและก็ซาอุดิอาระเบียอีกด้วยครับนักทุน ตัวนี้ก็เลยเป็นปัจจัยนะครับที่สร้างแรงลบให้กับตลาดต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทองก็ปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปนะครับในช่วงเช้าวันนี้ก็ยังมีการขยับปรับตัวย่อลงมาเล็กน้อยโดยตลาดได้ถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์แล้วก็แรงเทขายทำกำไรนะครับหลังจากสัญญาทองคำพุ่งอย่างแข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมาขณะที่นักทุนก็รอคอยการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐครับนี่คือทั้งหมดครับนักทุนที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับสวัสดีครับ